มาถึง EP 4 กับการควบคุมประตูด้วย servo motor นะครับ ประตูนะครับประตูเราก็จะติดอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ เราก็ใช้ servo motor ควบคุมปุ๊บการเปิดปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ servo motor คืออะไรนะครับนี้เลยที่เป็นซองๆแบบนี้นะครับน้องหยิบมาเลย อันนี้นะครับ อันนี้นี่นะครับ servo motor โดยปกติน้องๆคงรู้จักมอเตอร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับDC มอเตอร์นะครับที่อยู่ในรถของเล่นหรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมอะไรแบบนี้ก็เป็นมอเตอร์ทั่วไปนะครับทีนี้ servo motor ก็คือมอเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่สามารถควบคุมมุมในการหมุนได้ ควบคุมมุมในการหมุนยังไง ปกติมอเตอร์ธรรมดาก็หมุนไปเรื่อยแบบนี้นะครับ แต่ servo motor สามารถจะสั่งมุมให้หมุนได้ สมมติว่าปกติอยู่ที่0องศาอยู่ตรงนี้ ก็สามารถสั่งให้ไป 10 องศานิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ 30 องศา 50 องศาแบบนี้เราจะสามารถสั่งมุมได้เลยนะครับสั่งมุมที่ servo motor จะหมุนไปได้เลย มีประโยชน์ยังไงสมมุติยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราใช้มอเตอร์ธรรมดานะครับ มันก็จะสั่งหมุนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหมุนตีกำแพง หมุนเกินนะครับ เพราะเราไม่สามารถควบคุมได้ เราจะสั่งได้แค่ว่าให้หมุนกี่วิ ซึ่งมันจะไม่แม่นยำนะครับเราก็ใช้เป็น servo motor ควบคุมให้แม่นยำขึ้น อย่างเช่นสมมติว่าเราติดปุ๊บตรงนี้สมมุติว่าเป็น0องศานะครับ เราสามารถสั่งเป็น 30 องศาปุ๊บก็เปิดมาแค่นี้นะครับสั่งกลับมา0องศาปุ๊บก็กลับมานี้จะแม่นยำกว่านะครับแล้วสามารถควบคุมมุมได้เลย สมมติต้องการเปิดประตูให้เป็น มุมฉากก็เป็น 90 องศาแบบนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ซึ่ง servo motor นี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับงานด้านต่างๆ ได้มากมายนะครับ อย่างเช่นสร้างหุ่นยนต์ สร้างกลไกต่างๆ แขนกลอะไรแบบนี้ใช้ servo motor หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง servo motor เข้ากับประตูก่อนนะครับ แล้วก็เอาประตูไปติดตั้งกับบ้านนะครับไปดูวิธีกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ติดตั้งประตูนะครับ ก็จะมีชุด servo motor นะครับ อันนี้อันนี้แล้วก็มีประตูที่เราระบายสีกันไว้นะครับ แล้วก็ แท่งพาสวูดนะครับ แล้วก็มีไขควงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำยังไงก่อนอื่นนะครับ มาที่ ถุง servo motor อันนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมา อันนี้จะมี แกน servo motor อยู่นะครับ แล้วก็น็อตเราเอามาเลยนะครับ ในถุงจะมี อุปกรณ์ตามนี้นะครับให้เราใช้ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแกนที่มันเกินมานะครับ เวลาเปิดประตูแกนจะไปโดนวงกบประตูนะครับ เพราะนั้นเราใช้ที่มันเป็นออกมาด้านเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็น็อตนะครับ ตัวนี้จะมีตัวที่มันเป็นแหลมๆนะครับ แหลมๆแหลมๆแบบนี้นะครับแหลมๆแบบนี้เราไม่เอานะครับเราใช้เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ที่มันมนๆนะครับไม่มีแหลมๆนะครับ เพื่อที่ตัวนี้เราจะใช้ไขเข้าไปที่ ตัว servo motor นะครับแบบนี้อันอื่นเราไม่ใช้เราเก็บไปเลยนะครับอันนี้ไม่ใช้เก็บไปเลยใส่ซองกลับไปจะได้ไม่งงนะครับ ใส่ซองกลับไปจุ๊บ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  ทีนี้ทำยังไง servo motor นะครับก็จะมีด้านแกนหมุนที่มันติดชิดขอบนะครับชิดขอบอย่างนี้ตัวอย่างก็คือเป็นชิดด้านซ้ายแบบนี้นะครับให้น้องๆหันมาตรงด้านเดียวกับพี่บิ๊กแบบนี้นะครับจะได้ไม่งงจากนั้นนะครับเราก็เอาแกน servo motor นะครับมันจะมีรูแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปนะครับกดเข้าไปได้เลยทีนี้การกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปให้มันขนานนะครับให้มันขนานอย่างนี้ จุ๊บขนานตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูพี่บิ๊กจะกดให้ดูนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เรากดให้มันขนานเข้าไป ปึ๊บ กดเข้าไปได้เลยมันจะดังป๊อกก็ลงล็อกนะครับแบบนี้ พอหันมาแบบนี้มันก็จะขนานกันนะครับขนานกันซึ่งเวลาน้องๆกดเข้าไปปุ๊บอย่าไปหมุนมันนะครับเพราะพี่บิ๊กเซตให้เป็น0องศาไปให้อยู่แล้วถ้าน้องๆไปหมุนมันแล้วดึงออกแล้วกดเข้าไปใหม่เนี่ยมุมมันจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้น กดเข้าไปแล้วก็กดไว้อย่างนั้นนะครับยังไม่ต้องไปหมุนอะไรนะครับจากนั้นนะครับเราจะไขน็อตตัวนี้ ล็อกแกนตัวนี้เข้าไปนะครับเราก็เอาไขควงมานะครับแล้วก็ใส่น็อตอย่างนี้จื้อ ใส่น็อตแล้วเราก็ไขเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับไขเข้าไป ให้แน่น ประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แกนจะแน่นแล้วคราวนี้เราหมุนได้แล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับแต่เมื่อกี้ห้ามหมุนโอเคนะครับ จากนั้นเราทำยังไงต่อติดตัวแกนนี้เข้ากับแท่งพลาสวูดแบบนี้นะครับ นี้เราก็ใช้กาวติดนะครับใช้ปืนกาวก็ได้นะครับเราก็ยิงกาวเข้าไปนะครับยิงกาวเข้าไปอย่างนี้ นี่มันเป็นพลาสติกนะครับถ้าเรา ดึงแรงๆมันจะร่อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปดึงมันแรงมากเราก็ติดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปตรงๆเลยไม่มีอะไรนะครับ โอเค แบบนี้นะครับติดแล้วเรียบร้อยทีนี้เราจะรัดเคเบิลเข้าไปด้วยเพื่อให้มันแน่นนะครับไม่งั้นอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เป็นพลาสติกแล้วมันจะร่อนได้นะครับ เดี๋ยวเวลามันเปิดประตูแล้วสะบัดแรงๆทีมันอาจจะหลุดนะครับเราก็รัดให้มันแน่นๆหน่อยนะครับใช้สายเคเบิลอันนี้นะครับจะมีให้ในชุดอยู่แล้วแล้วเราก็รัดเข้าไปให้ตรงแกนกับตัวแท่งพลาสวูดนะครับแบบนี้ เราก็รัดเข้าไป ดึงชึบอย่างนี้ โอ้ อย่างนี้นะครับนี้แล้วเราก็ดึงให้มันแน่นๆ โอเคนะครับแล้วก็สายที่เกินมาตัดทิ้งนะครับตัดทิ้ง ทิ้งจะได้ไม่เกะกะ ปึ๊บแบบนี้ นะครับเรียบร้อยอันนี้แน่นแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ต่อไปเราจะติดตัวนี้เข้ากับ ประตูนะครับ ติดเข้ากับประตู ติดเข้ากับประตู ทีนี้ตำแหน่งที่เราจะติดเนี่ยสมมติพี่ยกตัวอย่างนะถ้าเราติดผิดไปติดอย่างนี้ ตำแหน่งของวงกบกับบานประตูมันจะเบี้ยวไม่ตรง เพราะนั้นเราต้องไปวัดก่อนนะครับ เราต้องไปวัดก่อน เราก็มาวัดกับตัววงกบประตูนะครับ เอามาทาบปุ๊บแล้วเราก็ดูตำแหน่งว่าอ๋อโอเค มันประมาณนี้นะครับ มันประมาณนี้ ประมาณนี้ น้องๆก็เอาแท่งพลาสวูดที่เกินออกมาตรงนี้นะครับ ติดกับตัวประตูได้เลยเราก็ทากาวปุ๊บประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทากาวเสร็จทีนี้ก็ติดเข้าไปปึ๊บแบบนี้นะครับติดเข้าไปตรงๆนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับบานประตูของเราแล้วเราก็ติดเข้าไปที่วงกบประตูอย่างนี้ นะครับ เราก็ทากาวเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นะครับ ด้านหลัง ทากาวเข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ติดเข้าไปเลยชุบ เราก็ปรับให้มันตรงหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กับบานประตูของเรา เดี๋ยวต่อไปเราจะเชื่อมต่อสายของ servo motor นะครับ เข้ากับตัวบอร์ดเสริมของเรานะครับ สาย servo motor ของเราก็จะมี 3 เส้นนะครับ มีสีส้ม สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ สีส้มก็คือ pin นะครับแล้วก็สีแดงเป็น 5V แล้วก็สีน้ำตาลเป็น ground นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ตัวบอร์ดเสริมของเรานะครับ ตัวบอร์ดเสริมของเรานะครับ มันจะมี pin อยู่ตรงนี้นะครับมี pin อยู่ตรงนี้ โดยที่เราจะเสียบสาย อันนี้มันมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ เป็นแผงๆเพราะนั้นเราต้องเสียบใน pin ที่มันมี 5V กับ ground อยู่เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ มี 5V กับ ground อยู่เดี๋ยวพี่วิกหมุนให้ดู 5V ก่อน นี่ อันนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีสีแดงนะครับ มันมี pin สีแดงเป็น 5V แล้วก็สีดำเป็น ground อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 pin นะครับ ที่มันมี 5V กับ ground แพ็คมาให้เลยนะครับ ก็คือเป็น P1 P2 แล้วก็ P15 P16 นะครับ เราจะเสียบที่ pin ไหนก็ได้นะครับ พี่บิ๊กขอยกตัวอย่างเป็น pin P1 นะครับ โดยที่สีส้มนะครับ สีส้มเราจะ จิ้มไปที่ pin P1 อย่างนี้นะครับ pin P1 แบบนี้นะครับ P1 แล้วก็ สีแดงกับสีน้ำตาลก็จะเป็น 5V กับ ground อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็เสียบเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้ น้องๆดูนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่าโปรแกรมของเราจะเป็นยังไงก่อนนะครับ กด B เปิดประตูปึ๊บ อย่างนี้นะครับ นี่กด B เปิดประตูนะครับ แล้วก็กด A ปิดประตูปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ เริ่มมานะครับ ตั้งชื่อก่อนเลยมาตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อ ก็แล้วแต่น้องๆนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เราเข้าใจนะครับบิ๊กเอาเป็น control the door แบบนี้นะครับ เราจะสั่งให้เปิดปิดประตูเมื่อกดปุ่มใช่ไหมครับ สั่งให้เปิดปิดประตูนะครับเราต้องทำยังไงใน EP ที่ผ่านมานะครับ EP 32 ก็คือเราได้รู้จักกับ Input นะครับ Input ก็คือปุ่มไปแล้วใช่ไหมครับกดปุ๊บให้ทำอะไรอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะเอา Input ปุ่มมาวางนะครับก็คืออันนี้นะครับ on button เอามาวางนะครับ ตรง start หรือ forever พวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เอาทิ้งไปก็ได้นะครับ มีลากลงมาทิ้งแบบนี้นะครับ พอลากลงมาวางบนจะมีรูปถังขยะแบบนี้นะครับ ปล่อยก็ทิ้งได้เลยนะครับ on start ด้วยก็ได้ แต่ให้บิ๊กจะใส่หน้ายิ้ม ตอนเปิดโปรแกรมนะครับก็เลยเก็บ on start วัดไว้นะครับน้องๆจะทำด้วยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะพี่บิ๊กชอบใส่ไอคอนตอนเปิดโปรแกรมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อไฟเข้าแล้วเราเปิดสวิตช์แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์ว่าอ้าวโปรแกรมทำงานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะให้เปิดประตูเมื่อกดปุ่ม B แล้วก็ปิดประตูเมื่อกดปุ่ม A ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอาเปิดประตูก่อนนะครับเปิดประตูเพราะนั้นอันนี้แล้วแต่น้องๆนะครับว่าจะให้เป็นปุ่มอะไรแต่ในตัวอย่างพี่กดปุ่ม B แล้วเปิดนะครับเดี๋ยวก็ทำตามตัวอย่างก่อนนะครับ กดปุ่ม B เปิดประตูเปิดประตูยังไง เปิดประตูด้วยการควบคุม servo motor ใช่ไหมครับควบคุม servo motor ก็คือให้หมุนไปในมุมที่ประตูเปิดนะครับประตูเราเปิดในตัวอย่างก็คือเปิดไป 90 องศาใช่ไหมครับ90 องศา สมมุติเราจะเปิดแบบแง้มๆหน่อยเราก็อาจจะ 30 องศา 50 องศาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าน้องๆอยากให้เปิดแบบไหนนะครับ ตามตัวอย่างพี่บิ๊กก็คือเปิด 90 องศานะครับคำสั่งควบคุม servo motor อยู่ที่ไหนนะครับ มาตรงนี้นะครับ advanced นะครับ เลื่อนลงมาจะมี pins นะครับกดไปที่ pins นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอตรงนี้นะครับคำสั่งนี้เลย servo write pin นี้นะครับ อันนี้ เราก็เอาคำสั่งนี้นะครับ มาวางในปุ่ม วางปุ๊บแบบนี้นะครับ วางปุ๊บเสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ จากนั้นให้เราแก้ตรง pin นะครับ pin แล้วแต่ว่าเราเสียบ servo ที่ pin อะไรนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่เสียบไปที่ pin P1 นะครับP1 นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นมุมที่ต้องการให้หมุน อันนี้เลยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้น้องๆก็แล้วแต่ว่าต้องการมุมเท่าไหร่นะครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ ตรงนี้น้องๆก็ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ก็ใส่ทดลองไปได้เลยนะครับ จะเป็นกี่องศาก็ได้นะครับ ซึ่งค่าของมันจะเป็นได้ตั้งแต่ 0 ถึง 180 องศานะครับ โดย0ก็คือเป็นมุมเริ่มต้นที่เราติดตั้งประตูนะครับ ก็คือเป็นปิดประตูนะครับ0องศาจะอยู่ที่ตรงปิดประตูพอดีนะครับ สมมุติน้องๆใส่ไป เต็มเลย 180 องศาเลยเนี้ยมันอาจจะหมุนเกินมาแล้วก็ประตูอาจจะไปตีตัว servo motor อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาทดลองเราก็ทดลองทีละนิดก่อนก็ได้นะครับ เอาสักแบบ 30 องศา 50 องศาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ของพี่บิ๊กใช้เป็น 90 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เลย ต่อไปนะครับ กดปุ่ม A ให้ปิดประตูนะครับเราก็เอาปุ่มมาวางเหมือนเดิมนะครับOn button A press นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแก้แล้วนะครับไม่ต้องแก้แล้วเพราะเราใช้ปุ่ม A แล้วเราก็มาที่ pins แล้วก็ servo write pin เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น pin P1 นะครับ เหมือนกับคำสั่งข้างบนนะครับ เพราะเป็น servo ตัวเดียวกันนะครับ ทีนี้ปิดประตูของเราคือ 0 องศาใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทดลองแล้วนะครับ แล้วมันเป็นการตีปั๊บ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 คือมันหมุนมาไม่สุดที่0องศาพอดีเราก็อาจจะปรับแก้ตรงนี้นิดนึง อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นหน่อยนึง3องศาอะไรอย่างนี้ หรือเป็น 5 องศาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับประตูที่น้องๆติดตั้งนะครับ ก็ต้องลองทดลองของตัวเองดูกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมแค่นี้เลยจริงๆ แค่นี้เลยคือง่ายมากๆ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ง่ายมากๆ ทีนี้เราอาจจะใส่ลูกเล่นเพิ่มนะครับ ก็ใส่ไอคอนใส่อะไรไปก็ได้นะครับนี่สมมติเราใส่ไอคอนไปอะไรอย่างนี้ว่าเปิดประตูมีเครื่องหมายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่น้องๆนะครับไปลองทำกันเองดูนะครับ ลองดาวน์โหลดโปรแกรมไปทดสอบกันใน micro:bit เลยครับ
เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าเป็นยังไงนะครับ กดปุ่ม B ปุ๊บ เปิดประตู กดปุ่ม A ปิดประตูปุ๊บ แบบนี้นะครับ ถูกต้องน้องๆก็ลองกันดูนะครับ ว่าของน้องๆทำงานได้ถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้น้องๆสามารถใส่ลูกเล่นเพิ่มนะครับ อย่างเช่นใส่ไอคอนเข้าไปนะครับ ใส่ไอคอนอย่างเช่น เปิดประตูให้มีเครื่องหมายถูกขึ้นหน้าจอ micro:bit หรือเครื่องหมายอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่น้อง เวลาใส่ไอคอนก็ใส่ตรงที่ servo motor เลยนะครับ จะใส่ก่อนหรือหลังก็ได้ แล้วน้องๆลองสังเกตดูนะครับ ว่าลำดับการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นการสั่งเปิดปิดประตูแบบ manual นะครับ เป็นการกดปุ่ม ในบทต่อไปนะครับ เราจะสั่งให้เปิดปิดประตูอัตโนมัติ เปิดปิดประตูอัตโนมัติยังไง เราจะใช้เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์คือตัวนี้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ เวลาที่มีวัตถุผ่านเข้ามาก็จะเปิดอัตโนมัติเลย เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน EP 4 ตอน 2 นะครับ